สวัสดีค่ะนิตาสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ วันนี้นาริตาจะเป่าเค้กให้ป้าใช่ไหมคะ นิตารอใครคะ
แม่
รอแม่ค่ะ รอแม่จ๋ากับพ่อจ๋าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จ๋าก็มาถึงอีก20 นาทีค่ะ
อันนี้ใครอันนี้ใคร
อันนี้เทียนป้าค่ะ
อันนี้ใคร
นิตาจะกินเค้กก้อนไหนคะเบิ่งเค้กค่ะเบิ่งเค้ก
สตรอเบอรี่ค่ะ
อันนี้ของลิตาสตรอเบอรี่เหรอ
สตรอเบอรี่ของอันนี้ของพ่อของแม่
ลิตาจะกินสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะลูก
ของแม่หนูไหนคะ
เดี๋ยวรอก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋ามา อ่ะเป่าให้ป้าก่อน เอาร้องเพลงร้องเพลงก่อน Happy birthday
ฟู
แล้วมันเกิดแล้วนะ
ให้เด็กเป่าเค้ก เดี๋ยวค่ะ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะลูกเนาะ รอก่อนค่ะ
โอเค
เค้ก4 ปอนด์ เป็นเค้ก10 ปอนด์มาเด้อใครจะมากินเค้กนำ วู้ยเค้กโผดเค้กเหลือ กินฮอดมื้ออื่นกับบ่เบิด พี่ตารอเป่าเค้กให้ป้าเนาะ เอา วันนี้วันเกิดใครคะลิตา
อยากกินอันนี้
อุ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะรอก่อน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 ค่ะ อันนี้เค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้เค้กอะไรเนี่ย เค้กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
นี่เค้กผลไม้
พอแล้วตุดี้
อันนี้ช็อกโกแลตอยู่นี่ที่ตาบอกว่าช็อกโกแลตอยู่ตรงนี
อันนี้คือช็อกโกแลตนะ
้ อันก็ช็อกโกแลต อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ
อันนี้ผลไม้ไม่ใช่
อยู่ข้างนอกเขาก็กินเนื้อย่างเนาะจ้ะป้าแจ๋วอันอยู่กับนาริตากับน้องสกาย เพราะว่านาริตาเพิ่นบ่กิน แล้วก็ตอนนี้เพิ่น มีฝนตกจักหน่อยแล้วก็มันจะมีอายฝนเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้พานาริตาออกไปข้างนอกเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะอยู่ข้างนอกก็มีเนื้อย่างเนาะจ้ะสั่งเนื้อย่างมา12ชุด เนื้อย่าง
พี่ไข่ไว้พี่ไข่ไว้
เนื้อย่างอยู่นี่ก็มี
พี่ไข่ไว้
ฮะ
พี่ไข่ไว้
มีฟันไหมฟันไหม
แค่ ฟันไม่ใช่แค่ว
มีเขียวไหมมาสั่นนาริตาว่า
นี่พี่ไม่มีแค่วนี่
ค่ะอยู่ข้างนอก
มีฟัน
อยู่ข้างนอกเพิ่นก็กินเนื้อย่างแล้วจ้ะ
มีฟันอยู่ ถ้าเขาเยอะมีฟันอยู่
แซ่บบ่จ้า กินก่อนโลดเด้อ ว่าสิมาถ่ายคลิปจากนาริตาให้ คนถามพี่กายว่า พี่กาย มีแค้วไหมวะ เขายานอันอายฝน นี่ตารอเป่าเค้กค่ะป้าอ้วน ผุนค่ะอันมีสองจุ่มเดี๋ยวผุนผู้ชายอยู่พุ่นผู้ชายอยู่พุ่น ลิตาลงไหมคะ ลิตาจะเป่าเค้กรอเป่าเค้กเนาะ
ตาเฝ้าเค้ก
นี่เค้ก
ลูกไหน
เค้กที่คาเฟ่นาริตะนะคะใครสนใจผู้ใดสนใจเนาะค่ะสั่งได้เด้อจากเค้กมีหลายหน้านี่เค้กอันนี้เค้กช็อกโกแลต อันนี้เค้กมะพร้าวอ่อนพี่ไก่ระวังรูดผ้าไหลแล้วลูก อันนี้เค้กผลไม้อันนี้เค้กสตรอเบอรี่ของลิตา
อันนี้เค้กดอกไม้ไม่ใช่หรอ
อันนี้เค้กของอาหมูซื้อมาแล้วจ้ะอยู่เรื่อง ก็ซื้อมาให้แล้วก็เค้กช็อกโกแลต
อันนี้เค้ก
พี่เฟิร์สดูน้องเผื่อด้วยนะเดี๋ยวไปจะไปถ่ายคลิปข้าวนึง
อันนี้เค้กดอกไม้
ลิตาอยู่ได้ไหมคะ นั่งอีหนูนั่งเฝ้าเค้กนะคะโอเคไหมคะ
ป้าเจ๋วอันนี้เค้กดอกไม้ไม่ใช่หรอ
อันนี้เค้กมะพร้าวอ่อนลูก อันนี้เค้กมะพร้าวอ่อนจ้าเนี่ย นี่เค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่ ข้าวรออันอุ้ยหนูจะไปการลูก เอาเทียนไว้เป่าค่ะ
แอะแอะ มันกินไม่ได้
ดูน้องนะคะพี่ๆทั้งสองนะ
เอ้ยอย่าแกะ
แม่จ๋าถึงไหนแล้วรอเป่าเค้กคนวะ เออแซ่บบ่จ้า เอาไอ้ใส่ไปใส่เหรอเอาผล
เบิดหลายหมอแล้วบ่โต
เมื่อไรหมอแล้ววะ
ตัวนี้บ่ได้จอดจักเที่ยอยู่
โตเบิดจังหมอแล้วโต
กินดีดี แล้วกินแต่เสียไว้กินกับ
แซ่บบ่ต่อ บ่ปากบ่สิงเลย
โตโต ปากอยู่ผู้เดียวเพิ่น ปากบ่ได้ เออเออเอออยู่แซ่บ
โอ้มีแต่ผู้กลมใส่ตัวเนี่ย มันอากาศบ่ร้อนเนาะ พอดีอยู่มื้อนี้ ก็มีสองวงเนาะค่ะมื้อนี้ก็กินเนื้อย่างแล้วจะไงแล้วก็พ่ออ้วนเพิ่นกำลังย่างตีนไก่เนาะจ้ะให้แม่ม่าน
บรรยากาศได้บรรยากาศได้
แม่ม่านเด้อมักย่างตีนไก่เนี่ย
บ่
นี่ค่ะย่างตีนไก่ก็ย่างหมู
กับย่างหมู
มีย่างหมูด้วยพ่ออ้วนแล้วมักย่างดอกคน
ซี่โครงหมูตะแซ่บ เออเป่าเป่าเขา
ซิมหรือบ่เนื้อย่าง
เสียมจังหน่อยอยู่ย่างไปเสียมอยู่
เอาเฟิร์สได้บ่น้องคนเฟิร์สไปบ่น้องข้าวเดียวได้มันจะสิไป ว่ามันอิ่มแล้วเรียกเข้าไปนะ
เออมันอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อันนี้ว่องที่สองเนาะจ้าเนี่ย เอาเนื้อย่างย่างอยู่เด้อ
เขาขี่ไปนี่เขาจะไปข้ามเตยมันจะยี่หันเลย
เนื้อย่างย่างอยู่เด้อ
บูบอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือนางกินแบบลูกทุ่งเนี่ย นางกินแบบลูกทุ่งครับเลย
น้องมาก
น้ำจิ้มย่างมาแล้วนะ มากำลังมา
พี่ก็เรียกไม่ได้เนี่ย
น้ำจิ้มมาเห็นทั้งผุนเนี่ยผุนมีบนน้ำจิ้มทั้งหมดไอ้ใส่ผุน
ทั้งคนยังหลายสุดอยู่
ย่างซีชุดอยู่
เสียให้จ้างเขาไปไป
นี่เนาะค่ะกินเนื้อย่างนาริตากระถาเป่าเค้กอยู่ในเฮือน
ที่บอสตีไก่
จังหน่อย
คือบ้างค่ะไปเหรียญน้ำหนองได้บ้าน
โอ้ยเสียบบ่
เต็ม
ห่อนนี่บ่เนี่ย
ห่อนแล้วลงจากเตาเดียวนี้
โอ้ยจังหน่อยกันไปซะก่อน ผู้ถามเป่าเค้กยังล่ะลูก
เสือมันเป็น
ไม่เป็นไรหรอกลูก
มันเป็นหยังดอก
เบิ่งผู้ถามเป่าเค้ก เดี๋ยวแม่จ๋ากำลังจะมาแล้วลูกเดี๋ยวรอแม่จ๋าก่อนเนาะ เบิ่งแล้วเขาจะเป่าเค้ก
แล้ว
มามาพี่โต้
ไหน
มาเปลี่ยนกันให้พี่โต้เขาออกมามากันมากิน
ครับครับ
ค่ะเอาร้องเพลงก่อน Happy birthday Happy birthday มันหักลูกมันหักให้พี่โต้เฝ้าเนาะ พี่โต้กินข้าวหรือยัง พี่โต้แซ่บว่าพี่โต้ แซ่บผลเค้กจะมากินเค้กมานี่บู๊ยกูทางกิน อีหนูกินได้ยังล่ะลูก
กินเที่ยง
ตาทำอะไรคะ
ผู้อะผู้
วุ้ยเป่าเค้กเหรอคะลูก รอเป่าเค้กด้วยค่ะนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ตาอันนี้เขาเรียกว่าเค้กอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าเค้กอะไรคะ
เฮกโลเตชูยู นากเด เต ดู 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 ยา ดู โย โย เก เต
หนูหนูอย่าเพิ่งค่ะลูกโอ้ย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 อย่าค่ะอย่าค่ะเค้กมุนมาเร็วลูก
เค้กมุน
อันนี้ห้ามตีค่ะ ตีไม่ได้ค่ะลูก
ตีไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอกินอีกพึ่งหยุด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 
ตอนนี้ไม่ได้เป่านะ
เดี๋ยวตัวเป่าก่อนลูก
หนูจะไม่ได้เป่า
พี่น้องเอ้ยเค้กมันจะได้เป่าบอกมัน
ไม่
เดี๋ยวแม่จ๋ามาค่ะลูก
ไม่
อ้าว อุ้ยแม่จ๋ามาหรือยังนะ แม่จ๋าทำไมไม่มาถึงสักทีเนี่ย
เค้กมันจะตก
โอ้เอ็นดูคนอยากเป่าเค้กพี่น้องเอ้ย
ไม่เอาไม่
อย่าดัน
ไม่เอา
อุ้ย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 
มันจะตก
มันมา ไหม เห็นไหมมันตก
มันตกเลยนะ
เห็นไหมมันมาตก เห็นแล้วไหมมัน
กินเมื่อพูดแล้วปอนแล้วตกสิเอียมจะสิเบิด
ไม่รู้ตก
มันหลายแห้ง
มันตกเลยนะ มันไม่เปิดไม่ได้หรอก แม่ จุดไม่ได้ละ มันเลย
หนูไม่เคาะลูกไม่เคาะนะนิตะ เอาเป่าก่อนเป่าก่อน
เอาลูกตามา มันตกดิน
ตัวมึงด้วยตัว จะกินเพราะมันถ้าไม่ได้กินบ่ เอ็นดูคนรอเป่าเค้ก
ตักเลย
แม่จ๋าก็ไม่มาสักทีนะ